สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญ สรุปข่าวเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ในที่ประชุมกรมการจังหวัด ดังนี้ นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้กับครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย ที่บ้านเลขที่ 154 หมู่ 8 ตำบลนาจิก อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี รองประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เดินทางลงพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริณโครงการฝายห้วยยางอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลกุดประดุกและโครงการฝายห้วยจันลัน2อันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนำหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการทั้งสองแห่ง ร่วมให้การต้อนรับและนำเสนอข้อมูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง ประจำปี 2568 นำประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพิธีถวายเครื่องสักการะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการจัดงาน เทศบาลเมืองอำนาจเจริญ ภาคเอกชน ภาคประชาชนและนักท่องเที่ยว เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้มีนางรำกว่า 1,000 คนสวมชุดประจำจังหวัด และประดับผมด้วยดอกจานสีเหลือง ร่วมรำบูชาพระมงคลมิ่งเมือง พร้อมด้วยขบวนอัญเชิญเครื่องสักการะ และขบวนอัตลักษณ์ลายผ้าประจำอำเภอทั้ง 7 อำเภออย่างสวยงาม ณ พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญจัดพิธีเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี 2568 ดังนี้ ที่วัดอำนาจเจริญ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ นายณรงค์เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน นักเรียนนักศึกษาและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ฟังธรรมเทศนา และเวียนเทียนรอบอุโบสถ ที่ประดิษฐานพระเจ้าใหญ่ลือชัย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมกันนี้ที่พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง นายเสนีส้มเขียวหวาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ให้นำหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้าประชาชน และพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุ เนื่องในวันมาฆบูชา จากนั้นเวลา 18 นาฬิกานำประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และฟังธรรมเทศนา และเวียนเทียนรอบองค์พระมงคลมิ่งเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่พระภิกษุสามเณรและกรรมการกำกับห้องสอบในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลัง ประจำปี 2568 ณ วัดบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีพระครูสิริศิลวัฒน์ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ เจ้าอาวาสวัดอำนาจ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนางธิติวรดาเทพเสนา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ นายไพฑูรย์พรหมสอนหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอำนาจเจริญ นายนิกรทองจิตนายอำเภอเมืองอำนาจเจริญ นายภัทรนันท์บุญมานัทนายอำเภอหัวตะพาน หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พ่อค้าประชาชนและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญเข้าร่วมพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีชุมนุมผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบ 71 ปี ประจำปี 2568 พร้อมทั้งอ่านสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน ให้โอวาทแก่เจ้าหน้าที่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน อีกทั้งชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอำนาจเจริญ มอบทุนการศึกษาแก่บุตรสมาชิกของกองอาสารักษาดินแดน และร่วมพิธีทางพระพุทธศาสนา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเข้าร่วมพิธี ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนที่ 1 จังหวัดอำนาจเจริญ นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมอาสายุวกาชาดประจำปี 2568 โดยมีนางธิติวรดาเทพเสนา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนอำนาจเจริญพิทยาคม รองผู้อำนวยการโรงเรียนอำนาจเจริญ เหล่ากาชาดจังหวัด คณะครู อาจารย์ และนักเรียนโรงเรียนอำนาจเจริญและโรงเรียนอำนาจเจริญพิทยาคม เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ โรงเรียนอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ จัดกิจกรรม 14 กุมภาภูจำปาสัญญาฮัก สืบสานตำนานรักภูจำปาปี 2568 โดยในเวลา 6 นาฬิกา นายเสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ให้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม รวมพลคนเดินวิ่ง 14 กุมภาภูจำปาสัญญาฮัก ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและการท่องเที่ยวภูจำปาจากนั้นเวลา 7:30 น.เป็นประธานนำพุทธศาสนิกชน ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อสร้างสมบุญบารมี และกิจกรรมปล่อยปลา และถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ณ วัดภูจำปา อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ จากนั้นเวลา 10:30 น.นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานมอบทะเบียนสมรสและของที่ระลึกให้กับ 14 คู่รักที่จับมือกันถือฤกษ์ดีในวันแห่งความรักเข้าร่วมกิจกรรม 14 กุมภาภูจำปาสัญญาฮัก สืบสานตำนานรักภูจำปา และในเวลา 17:30 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดหมู่บ้านท่องเที่ยวภูจำปา ตามโครงการพัฒนาและยกระดับหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว บ้านภูจำปา หมู่ 8 ตำบลนาหมอม้า อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนางธิติวรดาเทพเสนานายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ภาคเอกชน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นายเสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ให้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ตัดอ้อยสด ลดการเผาอ้อยอย่างยั่งยืน ถ่ายทอดเทคโนโลยีการจัดการอ้อยสมัยใหม่ บำรุงรักษาอ้อยตอ พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการ และการสาธิตเทคโนโลยีการจัดการอ้อยสมัยใหม่ ณ แปลงชาวไร่ เขตส่งเสริมอ้อยที่ 1 บ้านนาดอกไม้ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ โดยมีผู้จัดการอาวุโส โรงงานน้ำตาลมิตรอำนาจเจริญ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น สมาคมชาวไร่อ้อยอำนาจเจริญ และพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม นายเทพรัตน์ ตันตยานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีกิจกรรมรณรงค์สร้างการรับรู้ การป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 พร้อมนำกล่าวปฏิญาณตนในการหยุดเผาพื้นที่ทางการเกษตร และร่วมเดินขบวนรณรงค์สร้างการรับรู้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ชุมชนตัวอำเภอชานุมาน โดยมีส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม ประชาชนในพื้นที่อำเภอชานุมาน คณะครูและนักเรียนโรงเรียนชานุมาน ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ สนามกีฬาโรงเรียนชานุมานวิทยาคม นายพรชัยวงศ์งาม ปลัดจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลจังหวัดอำนาจเจริญ ภายใต้โครงการ Leaf Week เครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หรืออทล ร่วมใจขับเคลื่อนสิ่งแวดล้อมไทยยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ของจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ และกระตุ้นให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการคัดแยกขยะในพื้นที่ ณ เทศบาลตำบลเค็งใหญ่ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ปิดท้ายที่นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดงานสืบสานประเพณีบุญข้าวจี่อำเภอเสนางคณิคม ประจำปี พ.ศ. 2568 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2568 ณ บริเวณตลาดสดเทศบาลตำบลเสนางคณิคม อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อสืบทอด อนุรักษ์ ฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวอีสานให้คงอยู่สืบไป โดยมีส่วนราชการ ภาคเอกชน ประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่ ร่วมสืบสานประเพณีบุญข้าวจี่อำเภอเสนางคณิคมกันอย่างคึกคัก